งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใสทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจ
ในโอกาสที่ผมถึงวาระเกษียณราชการ สิ่งหนึ่งที่ผมมีไว้ในใจก็คือ ผมมีความภูมิใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับคณะผู้บริหารและคณะบุคลากรของโรงเรียนปลายวิทยาทุกๆคน ตลอดจนถึงนักเรียนที่น่ารักของผม สิ่งที่ผมต้องการที่สุดก็คือ ให้คณะผู้บริหารและก็คณะครูมีความรักต่อกัน และก็ขอให้นักเรียนของผมที่ผมรักสุดชีวิตในชีวิตนี้ ให้ทุกคนมีความสุข เจริญ และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวัง สวัสดีครับ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วย